ไว้
เอามาจะใส่เอามามื้อนี้บ่ ป๊าด
โอกาสซิตี้
เดี๋ยวจะถามจารย์ลิ้นอยู่ว่าปูลองสูบน้ำเลยไปจับปูน้ำลอง ที่แม่ก็ได้ผ่ามัดหัว
มันต้องเฮ็ดเดียวเลย
นี่แม่สุกบ่มัดผมอีกบ่
วันนี้วันหยัง
วันพฤหัส
วันนี้หันรับมัดมัด
วันพุธวันพุธ
วันพุธบ่
วันพุธ
อังคารเราจังมัด
ถ่ายรูปก่อน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ครอบครัวหรรษาว่ามีแนวเฮ็ด <laughs> วันทกอยู่บ้านกัน ผู้ใดบ่เคยเห็นก็จะได้เห็นกับมื้อนี้ล่ะครับ มื้อนี้ศิลปินมายามบ้านนะครับ ศิลปินมาทางไกล กำลังตั้งคีย์ แดนเซอร์กำลังแต่งตัว <laughs> นะครับ
สื่อระดับ โอ้โห
แดนเซอร์กำลังแต่งตัว นะครับ มือพิณเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วฮะ
เอาสุดนี้ว่าแฟนคลับได้นี่
เอาฟ้อนเลยทีนี้ฟ้อนใส่มาเลย
ออกจากปาก
แมนครับแต่สาสากปลาสากออกไปกับปลาสากมานะครับหมอลำเขาสิออกมาจากฉากแล้วครับแดนเซอร์เอานักดนตรี ฮือฮือ นั่น
มือคอกมันได้ไหมล่ะ
อ้าวยับต่อไปเรื่อยๆโอ้ยนับว่ามันผู้ใดนักดนตรีเฮาครับ โอ้ลูกแพ้เฮานี่เอง <laughs> โอ้มือกีตาร์ มือพิณนะครับ <laughs> โอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊จะว่าอะไรกับพ่อ
โอ้ยคือว่าคันสิเปลี่ยนจังหวะก็บ่เป่านกหวีดเนาะติ
โอ้
มันต้องเป่านกหวีดตัวคันเปลี่ยนจังหวะเนาะ
แม่นบ่คือลำวงบ่
เออ
ปี๊บบอกว่าคือจังกันเขาฟ้อนบุญไฟแหม
อ๋อ
เขาสิเปลี่ยนท่านั่นนะเขาสิเปลี่ยน
เออแม่นี่
โอ้ยขอลืมเอาไว้ไหม
เออ อ้าว โอ้ยแม่เฮาฟ้อนนี่แม่สูงเข้าไปใส่นอ
แล้วยานทางคนเห็น
เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ อันนี้ก็บริหารนิ้ว
เออ
<laughs> เออ
เอาเห็นเลย สิพากันไปหากินแถวใดเกาะ
เอ้า แม่น นักดนตรีตาบอดบ่เนี่ย
ว้ายบอดว่า
บอด
เป็นไรเกาะ
เพราะแต่ได้เงินแล้วไหมลูกค้าขายยาไปเลยไหม
ลูกขยายย่างนี้เลย
บ่บอดเลย
เอานี่แม่พ่อน พ่วนไอ้แม่พวกว่าอยากมาฟ้อน นอนอยู่ตีน โอ้
สไตล์
มาแม่แม่สุก
มาตั้งแถวแม่
มาตั้งแถวแม่
บ่หูจักหาเงินบ่ตี เอาเฮ็ดจังหวัดอะไรเดียวเลย เอาเฮียไปจังหวัดไข่โซไข่ซาบ่ เอามือกล้องแหม มาแม่มือกล้อง
เมื่อกองไทย
โอ้ย
ดีดไปยางใส่แม่เนาะ นอนเดียวอยู่นอนนึกมือไกลนะเขาจะตีอยู่สิ โอ้ เอา
ไปพูดละ เฮ้ยเต้นกับเขา ขี้ดอกเฮ็ดยัง
วันเมื่อพิษมาทางได้บ่แม่นตัวนี้ ข่อยวานเมื่อพิษมาทางไหนก็ดับนี่เสียงพิษทางไหนตองตองตองอยู่ วานผู้ใดมาดีแถวพิษแถวนี้ เดี๋ยวอีแม่มาเดี๋ยวอีแม่สุกมา
บ่มา
เอาคีย์บอร์ดมาเนี่ยคือเห็นควบไล่มันไปดูนี่
อ๋อ
ควบมีควบมีควบ
โอ้ย
ดังบ่ล่ะ เอาล่ำทีนี้ ได้เวลาแล้ว เต้น
โอ้ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ็บ
<laughs> ใส่ได้อยู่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 
เห็นที่ร้านเนี่ยว่ายังปวดปะนะ
อืม มันดังเบา มันบ่มีตัวขยาย
โอ้ยังหิตะแหลกข่อยมาหลายจังเนาะบัดนี้
เหม็นบ่
บ่พ่อดมเลย
เห็นบ่ เอามือกล้องแม่มาไว้ฟอนกับแม่ไหม
โอ้ยกล้องฟ้านบ่เป็น <laughs> มือกล้องต้องเจออีแม่มาแม่แม่
ฟอนโลด
ฟ้านบ่ บ่ถึงบ่มันบ่ถึง <laughs> มันบ่ถึงบ่อีแม่
ฟอนลำวงลำวงลำวง
โอ้แฟนคลับตัวนี้ใส่เสียหันหลังอยู่ <laughs> เฮ้อนนะ <laughs> เสีย ใส่เสียลูกแพ้วตัวนี้ <laughs> มันบ่ไปเด้บ่ได้เล่นโดน
โอ้ มือบ่ไป
ติ้ง โอ้เอาแล้ว
คันปิดตาเดิน เบิดแอร์บ่
บ่บ่
บ่พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
บ่แล้วติ
เราจะมาเล่นต่อขอเจ็บนิ้วโอ้ได้โดน
พอแล้ว มันเล่นโดนบ่ได้เด้แม่
ฮะ
ถ้าเล่นสักพักหนึงถ้าบ่ค่อยเล่นบ่เล่นประจำนี่นิ้วนี่สิเป็นร่องเราเจ็บแสบที่นี่
โอ้ โป้ง
โพ่งขึ้นมา
เริ่มโป้ง มันผู้เขาเล่นแท้ๆนี่มีหมองจังซี่
ด้านหมด
ด้านหมดดิ
ด้านจนแก่น
ตอนผมเรียนเบียด
ด้านจนแก่นปัง
จดแก่น
วันนี้จับไปข้างในก็บ่เจ็บที่นี่
เขาก็เอาถุงมือใส่ติ
บ่เจ็บ บ่ใส่
บ่ใส่บ่ดัง
ใส่บ่ได้
พวกนี้อาศัยความอาศัยไอ้ ชำนาญแล้วก็เป็นอาชีพเขา
เรียนรู้
แต่ว่าคันโดดๆคันโดดๆคือจังผมตอนผมเรียนเบียดน่ะ เรียนเบียดอยู่วงนะจ๊ะ
แม่น
ว้ายเนี่ยจิกมันจิก
จีกแบบไหน
จิก มันเนี่ย
เจ็บเด้
จิกแล้วก็แต่ใส่
ผมก็เรียนน่ะเจ็บจนเรียนบ่เรียนโดนมาจับดูเนี่ยเจ็บเรียนโดนบ่ได้เจ็บ
มือโค้ง
มือพองต้องเรียนดูๆเรียนประจำเรียนชั่วโมงจนมือให้ฟ้าอันปลายนิ้วมันด้านด้านแล้วมันสิจับบ่เจ็บ โอ้เศร้าแล้วซ้ำตัวนี่
อืม
อีแม่เฮาคือนอนเนาะเนาะ
เอาบ่ถึง
มันบ่ถึงติแม่
โอ้ย
ภาพพึ่งภาพพึ่ง
บ่นอนมือกันน่ะผาจะตีนนั่นใส่ดนตรีเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะยุ่งซี่ไหม
อารมณ์ศิลปินตัวนี้
อารมณ์ศิลปิน บ่ถึง
ยังบ่ถึง
บ่ถึง
กลุ้มใจว่าซั่น
เป็นหยัง
บ่มีรอลิง กลุ้มใจจริงๆ
<laughs> แม่ก้อย รอรุ่นต้องรุ่นเลขตัว
เย้
เราใส่สมาธิ เรารุ่นให้มันออก
บ่คิดว่าเลข
แม่